ร้านอร่อยรสเด็ดวันนี้มาอยู่ที่ร้านอาหาร Buffet สไตล์ญี่ปุ่นครับ ชื่อร้าน Tenjo นะ อ่ะ มาดูเมนูกันก่อนเลย คุณผู้ชมลองดูเมนูนี้เลยครับ เนี่ยยาวเป็นกิโลเลย ดูสิ ยาวเป็นกิโลไม่พอนะ เนื้อหาเต็มสองหน้าอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายการครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะกินอะไรกันดีเนี่ย เชื่อว่าถ้าสั่งทุกอย่างเลยนะ อย่างละจานเนี่ย กินไม่หมดนะ พุงแตกแน่นอนนะ
เธอหมดปะเนี่ย
หมดดิ
แล้วเนี่ยของหน้าฉันเลยใช่ปะ
เนี่ยกุ้งแม่น้ำเธอ ตอนนี้เสร็จสับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นนะคะ
ก็เริ่มต้นกันด้วยเบคอนบางๆนะครับผม อันนี้น้องสั่งมานะ นี่ครับ ไอ้ซองครับ จัดเบคอนก่อนเลย โอ้โห เห็นแล้วมันน่ากินจริงๆนะ สไลด์ไม่ได้บางเหลือเกิน เอาละ ต่อไปก็ก้ามปูนะ ปูอันนี้มันมีชื่อนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันชื่อปูอะไร เป็นปูญี่ปุ่นแล้วมั้ง เนี่ยดูก้ามมันดิ เกือบเท่ากำปั้นนะคุณผู้ชม ใหญ่จริงๆ และนี่อะไรกันเนี่ย อาจจะเป็นหอยเชลล์นะครับ อ่ะ มาดูอูนิ อันนี้น่าจะคืออูนินะครับ ห่อสาหร่ายเป็นข้าวปั้นนะ อันนี้ถ้าเดาไม่ผิดน่าเป็นโฟกาวหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว อ่ะ อันนี้เนื้อนะ เนื้อมันมีหลาย หลายเมนูมาก เนื้อผม ชื่อมันเยอะจัดอะ เอาเป็นว่าเนื้อแล้วกัน <laughs> เออ อันนี้กุ้งลายเสือครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
เนื้อไง
รู้ว่าเป็นเนื้อแต่ว่ามันเป็นส่วนไหนอะ
เรียบร้อย
ฮะ ริบรอย ชื่อมันแปลกๆอย่างว่าอันไหนวะ
มันไม่ใช่มันเป็นส่วนมันหนังเนี่ย
อย่าบอกนะลิ้นอะ แต่ใบพายอร่อยดีใหญ่
อันนี้คือมันสุกยัง
ยังครับพี่รอมันสุก
มันต้องเป็นสุก
พร้อมเดือดเหรอ เป็นไงเธอ เบคอน
อื้อหือกินแต่เบคอนอ่ะ
ครับเก็บได้เลยครับพี่
มันไม่สุกเลย อ่า
ไอเซตสี่ตัวพรีเมียมอ่ะ
เหรอ
ใบพายไปตรงไหนแล้วเนี่ย
ของกูรับผิดชอบหมดแล้วนะสี่อันกูอะ ของมึงแล้ว กูจัดไปแล้วสี่อัน เนี่ยอันที่สี่ ลิ้นวัว เฮ้ยสอง ดีกว่าครั้งที่แล้ว เกึบกึบ
แต่เนื้อมันเป็นสิ่งที่กินบ่อยไม่ได้อยู่แล้วนะมันแพง
สอง มึงรีบไปกลัวขึ้นเหนียวเลย
อะไร
มึงรีบไปกลัวขึ้นเหนียวเลย
ไม่เกี่ยวเลยผมให้เขาขึ้นตั้งนานแล้ว
อาหารที่นี่ก็สั่งได้ไม่อั้นนะครับผม สั่งไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นปูอะไรสักอย่างอะ ปูที่มันแบบว่ามี กระดองนะครับผม เอามา ย่างก่อนนะ แล้วค่อยๆกิน น่าจะอร่อยอยู่นะ แล้วก็เนื้อนะครับผม ทยอยเก็บกวาดไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่สั่งมานะ <laughs> สั่งมาเยอะจัด เท่าที่กินมาเนี้ยรู้สึกว่าโดนโดนสุดแล้วอันแรกอ่ะ
เหรอ โอ้
อ่ะพี่โต
ของข้าพเจ้าเป็นบ้าอะไรกับกุ้งมากวะ
อร่อย กุ้งอะหยังละ
กุ้งอะไรไม่รู้เป็น Sushi
โอเคเออ
ว่ามันมาจากปู
อืม อ่ะ อ่ะลองเทสดิ
เข้ม
<laughs> รสชาติเนื้อปูมันจะเค็มๆหน่อย มาต่อเลยครับยกที่สองครับผมมาครับเนื้อสไลด์หมูสไลด์จัดไป ของเต็มเตาไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ใส่มั่วตัวไปหมดครับผม อร่อยครับผมร้านนี้ของกินเลือกหลากหลายดีครับ ที่ถูกใจก็คงจะเป็นเนื้อสไลด์ครับผมมีให้เลือกแบบหลายชนิดมากๆครับผม ใครสายเนื้อนี่ต้องมาเลยนะครับ
ก็ผักค่ะ เก่า
โห
คือแข็งเหรอ
อร่อย
อร่อยนะอร่อยสุดละ <laughs> ที่กินมาฟักทองอร่อยสุด เนื้อเนื้อไม่อร่อย <laughs> โหอร่อยอยู่
ฟักทองอร่อยสุดแล้ว
มึงจะมา กินเนื้อไม่มีคำว่าหงว่าโหยนะ ไปกินฟักทองโห
อืมฟักทองอร่อยว่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านสั่งฟักทองย่างกินเล่นดีกว่า อร่อย
ใบไม้นะคะ
ไหนอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือใบไม้กินได้ทั้งใบ
ต้องย่างทั้งใบปะ
ย่างทั้งใบ
เอาเอาลองดิ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะย่างให้เนื้อปะ
เออเอาใบมันเลย
ใบไปด้วยเหรอ อุตส่าห์เล่นมุกก็เรื่องจริง
เรื่องจริงน่าจะจริงมันบางจัดอะ
มันต้องย่างทั้งใบหรือเปล่า
กุ้งต้องหลบ
โอ้ไขมันมันเยอะกว่าเนี้ย
มันต้องอร่อยมากแน่เลย เพราะมากนะพอเข้าไป
อืม
เป็นเป็นเนื้อที่เกิดจากใบไม้
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่อร่อยว่ะ
หรือเปล่า อะไร
ครับ
มันคืออะไรคืออะไร
อืม
เอาให้ผม
ชิมบ้างดิอย่า อย่ากินหมดถ้าจะชิม
อืม
แค่ผมเคี่ยวมันเสร็จผมก็พอใจแล้ว
อุ้ยมันนุ่มมากเลยนะอันเนี้ยเธอดูดิเพราะว่ามันบางไง
อืม
ก็เราต้องกินกับไข่
ไข่แซลมอน
อันนี้อะไรวะเย็นๆน่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้
บ้าหัวไชเท้า กินข่าตะไคร้คุณตาเสีย คุณตาเสียอะไรกินข่าตะไคร้
อุ้ยกินใบไม้ไปด้วย
เอออันที่จริงต้องกินใบไม้ด้วยปะ
กินดิ จริง
ตลก
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อน
<laughs> ครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นไง สยองขวัญหรือไง ยุยยุย
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ แฟนกินอูนิบอกไม่ได้
ถ้าขมอ่ะ
ฮะ
ถ้าขม
อะไร
ไม่อร่อยเลย
เนี่ย ผมบอกแล้วมันขมไม่ต้องเก็บ
ที่ทุกคนเขาอยากกินเนื้อกันหนา เหมือนกินยา
อาการตอนนี้เป็นคนเบื่อเนื้อครับ เมาเนื้อ
เป็นแบบนั้น
เปลี่ยนอารมณ์มั่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
Sushi
อร่อยไหม
อื้อหือ
อร่อยไหม
เมา Sushi
<laughs> เดี๋ยวเราจะกินอูนิโชว์ใช่ไหมคะ อันนี้คืออูนินะคะ ที่นี่ Buffet อูนินะคะ กินอูนิโชว์หน่อย
ใจเย็น
อันนี้เริ่มเครียดละ อาการเริ่มเครียดละ กินไปเครียดไป มันจะเป็นเลเวลการกิน เราจะกินอย่างมีความสุข แล้วก็ตบด้วยความทุกข์ ตามคอนเซ็ปต์ เธอรีวิวอูนิหน่อย
ยังยังอย่าเพิ่ง
ทำไม
อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ทำไมดูไม่อยากกินอ่ะ
จะระเบิดสมองตัวเองด้วย วาซาบิ
ดูดิ กินแบบค่อยๆกิน <laughs> น่าดูเครียด <laughs> กินแบบกินแบบเครียดๆนะคะ เครียดเรื่องอะไรมาหรือเปล่าคะ มากินก่อนมากินข้าว
เครียดหลายเรื่องแล้ว
<laughs> จะชิมนะจ๊ะ แพนเค้กนะคะ มันจะนุ่ม
นี่ครับผลตอนสั่งไม่คิดนะ สั่งมาเยอะจัด
มันเหนียว
ไงไงมื้อนี้
มื้อนี้
<laughs>
อิ่มมาก
สัตว์เอ้ย
ดูสภาพของคนกิน เป็นคนสั่งเยอะ บอกให้สั่งแบบพอดีก็ไม่เชื่อ เป็นคนแบบเนี้ย บอกให้สั่งให้กินให้หมดแล้วดูดิ ดูค่าดิ ค่ารับผิดชอบกุ้งค่ะ แล้วดูเองดิ ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่ตอนสั่งเราคิดว่าเนื้อมันอะ จะมาแบบนิดเดียว ไม่เหมือนหมูกระทะอะไรเงี้ย
<laughs> นี่มันไม่ใช่หมูกระทะ
เนี่ย คือมึงมาแบบ ใหญ่อะ
<laughs> ตามคำเตือนถ้าจะมา
เออถ้ามามึงก็ค่อยๆสั่ง มันจะเหลือแบบกูอะ
<laughs> เดี๋ยวก็กินให้หมดไป จะได้ไม่โดนปรับ
ก็วันนี้ปิดท้ายด้วยไอศครีมแล้วกันครับผม สำหรับใครที่จะมาลองนะครับผมร้าน Tenjo Buffet อาหารญี่ปุ่นนะครับ รับรองว่าใครสายเนื้อไม่ผิดหวังครับผม หรือใครสาย Sushi ก็ไม่ผิดหวังครับ ลองมากินกันดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะ พี่สาวพามาเลี้ยง ก็ จบคลิปนี้แล้วก็ อิ่มจนจุกอะครับ <laughs> แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ